กลับมาสู่ช่วงที่ 2 กับช่วงของ TDRI นะคะ คุณผู้ฟังวันนี้เราคุยกันเรื่องใกล้ๆตัวค่ะ เนื่องในวันที่ 31 ตุลาคมก็คือวันนี้เลยนะคะ คือวันออมแห่งชาติ นักวิจัย TDRI ที่ได้ศึกษาโครงการส่งเสริมการออม ก็จะมาเล่าถึงผลการศึกษาโครงการที่ได้รวบเอาปัญหา แล้วก็อุปสรรคด้านการออมของตัวแทนจากหลายๆกลุ่ม แล้วก็มาตรการส่งเสริมที่ตัวแทนประชาชน ภาครัฐ ภาควิชาการ ตลาดทุน เอกชน กลุ่มธนาคาร บริษัทหลักทรัพย์ ได้เสนอแก้โจทย์มาให้นะคะ น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเพิ่งจะมีเวทีที่คุยกันเรื่องนี้ด้วย ดังนั้นวันนี้เราคุยกันค่ะ หนทางสู่การแก่ดีมีออมสำหรับคนไทยทุกกลุ่มเป็นอย่างไร คุยกันกับคุณวราวิทย์โปตระนันท์นักวิจัยนโยบายด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของ TDRI นะคะ คุณวราวิทย์คะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอยากให้เล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าเมื่อเร็วๆนี้ที่ TDRI มีงานสัมมนาที่เป็นการแก้โจทย์เรื่องของการออมของคนไทย แล้วก็มีตัวแทนจากภาคส่วนต่างๆ มาร่วมแชร์ข้อมูลด้วยนะคะ อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยว่างานนี้เนี่ยช่วยเติมเต็มงานวิจัยได้ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็อันนี้งานที่ว่าเนี่ยนะครับจัดเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
TDRI เราจัดประชุมเผยแพร่ผลการศึกษาครับ แล้วก็มีการเสวนาในหัวข้อที่ชื่อว่าออกแบบมาตรการอย่างไรให้คนไทยแก่ดีมีออมนะครับ keyword อยู่ที่คำว่าแก่ดีมีออมนะครับ
ค่ะ
เหตุผลที่เราทำเรื่องนี้ขึ้นมา เพราะว่าถ้าท่านผู้ฟังจำได้นะครับ เมื่อสัก 2 เดือนที่แล้วเนี่ยผมเคยเอาโครงการเกี่ยวกับเรื่องการออมมาเล่านะครับ แล้วก็ในวันนั้นเนี่ยผมพูดถึงว่า มันมีประเด็นเรื่องของอคติเชิงพฤติกรรมนะครับ ที่ทำให้คนไทยเนี่ยไม่อยากออม ทั้งที่เขามีศักยภาพในการออม แต่ทีเนี้ยนะครับมันหลายๆครั้งนะครับที่เรามีการนำเสนอประเด็นนี้ออกไปนะครับ มีการออกบทความอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะมีบางท่านนะครับที่อาจจะมีคอมเมนต์มาว่า กลุ่มเป้าหมายที่มีศักยภาพในการออม แต่อคติบังตาตรงนี้นะครับ ก็มีอยู่ แต่ในอีกมุมนึงนะครับ ก็อาจจะมี feedback ว่าแล้วถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเนี่ยนะครับเขาไม่มีเงินจะให้ออมล่ะจะทำอย่างไรนะครับ มาตรการที่ เราคิดว่ามันน่าจะเหมาะสมเนี่ยมันจะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะครับ งานนี้เลยเกิดขึ้นครับว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองมารับฟังปัญหาจริงๆ เข้าใจคนทุกกลุ่มจริงๆนะครับ ทั้งในฝั่งของประชาชนเองแล้วก็ผู้กำหนดนโยบายนะครับ ว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาเนี้ยนะครับที่อยากให้คนไทยทุกกลุ่มเนี่ยเขาแก่ดีแล้วเขามีออมเนี่ยเราจะทำได้ยังไงนะครับ
อืม ค่ะ
ผมขออนุญาตไล่เป็นประเด็นนะครับ4ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับ step ที่1เลยนะครับ การที่เราจะบอกว่าคนไทยจะมีเงินออมได้นะครับ อันดับแรกคือเขาต้องมีให้ออมได้ครับคำว่ามีให้ออมได้คือเขาต้องมี การเพิ่ม ศักยภาพในการออมนะครับเช่นทุกวันนี้นะครับมีค่าใช้จ่ายมีหนี้อะไรต่างๆตรงนี้นะครับต้องจัดการตรงนี้ให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ step ต่อมานะครับที่มาช่วยเติมเต็มงานเราคือพอเราเห็นแล้วนะครับว่า คนไทยสามารถที่จะสร้างศักยภาพในการออมได้เนี่ย อีกข้อหนึ่งต้องทำให้เขาออมเป็นนะครับมีให้ออมได้ทำให้ออมเป็นคือ ให้เขาเริ่มออมได้รู้จักการออมนะครับ step ต่อมาครับเห็นแรงจูงใจตรงนี้หมายความว่าพอเขาเริ่มออมแล้วเนี่ยนะครับให้เขามีแรงจูงใจที่เขาอยากจะออมเพิ่ม นะครับ
ค่ะ
ส่วนสุดท้ายคือการใส่ความเชื่อมั่นนะครับตรงนี้คือเรามองว่าการออมธรรมดาเนี่ยบางทีมันอาจจะได้ผลตอบแทนไม่สูงถ้าเกิดว่าเขามีความเชื่อมั่นที่เขาจะเอาเงินตรงนี้ไปลงทุนนะครับตรงนี้มันก็จะทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเพิ่มผลตอบแทนแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยแก่ดีมีออมได้เยอะขึ้นนะครับในอนาคตทีนี้ถามว่า
อืม ค่ะ
4 ข้อนี้มันเติมเต็มสิ่งที่เราทำกันมาตลอด ในโครงการอย่างไรนะครับต้องเรียนแบบนี้ว่าในโครงการนะครับเราโฟกัสไปที่คนที่เขามีศักยภาพเพราะฉะนั้นแน่นอนว่าจุดโฟกัสเราเนี่ยมันจะอยู่ที่ step ที่2 3และ4คือการเริ่มออมเพิ่มออมเพิ่มผลตอบแทนแต่ตอนนี้วันนี้ที่เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะครับเราจะพูดให้เห็นถึงภาพรวมเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีตั้งแต่เลเวลของคนที่เขายังไม่มีจะออมเลยเรามีอะไรไปช่วยเขาหรืออยากให้เขาเริ่มออมเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าเรื่องอคติเชิงพฤติกรรมหรือเปล่าอันนี้คือเหมือนเราถอยกลับมาดูภาพใหญ่ประมาณนั้นครับ
ค่ะ อืมค่ะดังนั้นตรงนี้นี่ก็มีประโยชน์มากเลยนะคะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยทางทีมวิจัยก็พูดถึงประเด็นนี้นะคะก็คือทำให้คนที่มีศักยภาพในการออมเนี่ยรู้จักการออมออมเป็นเห็นแรงจูงใจแล้วก็ใส่ความเชื่อมั่นลงไปแต่ว่าปัญหาหลักๆเนี่ยก็คืออันดับแรกเลยก็คือคนทั่วๆไปเนี่ยหลายๆคนเลยอาจจะไม่มีเงินออมด้วยซ้ำแล้วจะมาเข้าสู่การออมได้ยังไงอันนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจนะคะ
ใช่
ทีนี้อยากให้แชร์ให้ฟังหน่อยนะคะว่าแต่ละภาคส่วนเนี่ยค่ะพอมีเวทีแล้วเนี่ยเขาให้ข้อมูลให้มุมมองที่น่าสนใจยังไงบ้างคะ
ครับ มุมมองนะครับผมต้องเรียนอย่างนี้ว่าวันนี้ที่เราจะคุยกันเนี่ยผมขอยึดเอาปัญหาของประชาชนเป็นศูนย์กลางนะครับ
อืม
แล้วเรามาช่วยกันดูว่าภาคส่วนต่างๆที่วันนั้นเรามีการจัดเวทีแล้วคุยกันเนี่ยนะครับ เขามีการเสนอแนะนะครับเรื่องของ นโยบายหรือมาตรการอะไรที่จากมุมมองของภาคส่วนนั้นๆเขามองเห็นนะครับ ผมขออนุญาตไปทีละ step เลยแล้วกันนะครับ step แรกครับเรื่องของการมีให้ออมได้ ปัญหาเนี้ยครับที่ถูกสะท้อนมาเยอะมากเลยจากประชาชนคือ2เรื่องนะครับเรื่องแรกคือค่าใช้จ่ายล้นพ้นตัวนะครับความหมายก็คือว่าบางทีนะครับมีทั้งประเด็นเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เป็น สินค้าฟุ่มเฟือยนะครับบางท่านก็บอกว่า อาจจะมีเรื่องของอบายมุขนะครับมีเรื่องของสุราหรืออะไรแบบนี้ที่เป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยที่ยังตัดได้ยากอันนี้ประเด็นที่1นะครับหรือแม้แต่เรื่องของปัจจัย4นะครับบางทีนะครับปัจจัย4เนี่ยก็ยังมีค่าใช้จ่ายเยอะเพราะว่า สวัสดิการต่างๆเนี่ยนะครับต่อให้มีเนี่ยแต่ว่าเรื่องของความตรงใจความตอบโจทย์อะไรต่างๆก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับตรงนี้คือปัญหาที่เขาสะท้อนว่าโอ้ค่าใช้จ่ายเยอะมากแล้วมันนำมาซึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับคือเรื่องของหนี้นะครับหนี้ครัวเรือนเพราะว่าอะไรนะครับ
อืม ค่ะ
สิ่งที่สะท้อนออกมานะครับคือเขาบอกว่ากู้ง่ายกว่าออมครับลองสังเกตนะครับทุกท่านลองสำรวจดูก็ได้ว่าทุกวันนี้นะครับมีลิงก์อะไรต่างๆมาชวนกู้ออนไลน์เยอะเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับแต่จะมีสักกี่ลิงก์หรือว่ากี่คนกันเชียวที่มาบอกว่ามาออมเงินกันเถอะมันน้อยมากครับคือตอนนี้คือมีการโฆษณาถึงขั้นว่าบอกว่ากู้ง่ายผ่อนสบายเป็นต้นแบบนี้ครับคือมันจูงใจให้คนไทยอยากที่จะออมเอ้ยไม่ขอโทษนะครับเป็นเรื่องของ
อืม
เป็นหนี้กันมากขึ้นกู้กันมากขึ้นขออภัยนะครับ
ค่ะ
ทีเนี้ยนะครับมันมีข้อมูลที่ทางวิทยากรวันนั้นเนี่ยนะครับผมอยากเอามาแชร์ให้ทุกท่านนะครับ มากๆเลยนะครับก็คือว่า เขามีการสำรวจนะครับแล้วเหมือนใช้ AI นะครับ
อืม
รวบรวมข้อมูลที่ ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคนมีการค้นหาในอินเทอร์เน็ตแล้วพบนะครับว่าคนไทยมักจะ search อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการหางานนะครับซึ่งตรงเนี้ยมันส่วนหนึ่งมันสะท้อนนะครับว่าคนไทยเนี่ยเงินไม่พอแล้วทำให้ต้องการที่จะหารายได้เพิ่มอันนี้คือโจทย์ใหญ่นะครับของการที่บอกว่า
ค่ะ อืม
มีให้ออมได้นะฮะทีนี้ขอไปที่ขั้นตอนที่2นะครับทุกท่าน จะเป็นเรื่องของการทำให้ออมเป็นนะครับตรงนี้คืออะไรนะครับผมชี้ให้เห็นประเด็นแบบนี้ครับว่า เวลาที่เราบอกว่าทำให้คนเขาออมเป็นนะครับส่วนหนึ่งคือเขาขาดความรู้ทางการเงินนะครับ
ค่ะ
ทุกท่านลองสังเกตนะครับว่าทุกวันนี้มันมีประเด็นหลายอย่างเลยที่ คนเรานะครับมีการตกเป็นเหยื่อเรื่องของการลงทุนหรืออะไรต่างๆ
อืม
บางทีนะครับอาจจะไม่ต้องเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายก็ได้เอาเรื่องใกล้ๆตัวอย่างเช่นบัตรกดเงินสดนะครับ
ค่ะ
หลายๆท่านเนี่ยมีการฟังโฆษณาต่างๆแล้วก็ อาจจะ เคลิบเคลิ้มนะครับแล้วก็มีการสมัครไปโดยที่ยังไม่ได้ทำความเข้าใจเลยว่าเรื่องนั้นจริงๆเนี่ยนะครับมันคืออะไร
ค่ะ
นะฮะ หรือว่าบางส่วนนะครับเข้าถึงความรู้เหล่านี้ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไม่ถูกต้องนะครับ บางคนนะครับผมยกตัวอย่างแบบนี้ทุกวันนี้เรามีกระแสเรื่องของคริปโตเคอเรนซีลงทุนในสกุลเงินดิจิทัลต่างๆคำถามคือเป็นเรื่องของกระแสสังคมหรือเป็นเรื่องของ ความรู้ความเข้าใจจริงๆอันนี้ยังเป็นคำถามอยู่นะครับว่าตอนนี้นักลงทุนที่เข้าไปลงทุนเนี่ยมีความเข้าใจเรื่องนี้จริงๆนะครับแบบลึกซึ้งเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับบางทีอาจจะเข้าใจไม่ถูกต้องนะฮะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของการเข้าถึงนะครับของแรงงานนอกระบบคือ นอกจากที่ว่า จะมีเรื่องของความรู้ความเข้าใจนะครับแรงงานนอกระบบเนี่ยต้องเรียนแบบนี้ว่ายังเข้าไม่ถึงช่องทางการออมเยอะพอสมควรคือต่อให้เขารู้นะครับว่าทำไมต้องออมออมยังไงแต่คำถามคือช่องทางที่จะทำให้เขาออมได้เนี่ยนะครับมันยังมีค่อนข้างจำกัดอยู่นะฮะอันนี้คือในส่วนที่ ผมขอใช้คำว่าทำให้ออมเป็นนะครับ ทีนี้มาถึง step ที่3นะครับก็คือเห็นแรงจูงใจนะครับ คำว่าเห็นแรงจูงใจเนี่ยผมต้องเรียนแบบนี้ก่อนว่าที่ผ่านมาครับในประเทศไทยเราเนี่ยมีการส่งเสริมการออมหลายด้านนะครับทุกวันนี้เรามีสิทธิประโยชน์ทางภาษีนะครับคนที่ลงทุนใน SSF ก็ดีIMF ก็ดีนะครับก็สามารถที่จะเอาตรงเนี้ยนะครับมาใช้ในเรื่องของการหักลดหย่อนหรืออะไรต่างๆเพียงแต่ว่าสิ่งที่สะท้อนออกมาครับอันนี้ประชาชนพูดเลยว่าณตอนนี้ที่ กองทุนนะครับเช่น SSF นะครับไปผูกนะครับจำกัดวงเงินอยู่กับกองทุนการออมเพื่อการเกษียณอื่นๆนะครับอาจจะเป็นประกันสังคมอาจจะเป็นกอชหรืออะไรต่างๆเนี้ยนะครับมันไปแคปนะครับทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะ รู้สึกว่ามีแรงจูงใจที่จะออมเพิ่มได้อย่างเงี้ยนะครับ ก็คืออาจจะถูกจำกัดวงเงินหรืออีกอันหนึ่งน่าสนใจมากไม่แน่ใจว่าทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เราซื้อประกันนะครับ
อืม
มันจะมีประกันหลายประเภทใช่ไหมครับประกันชีวิตประกันออมทรัพย์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าประกันกลุ่มออมทรัพย์สะสมทรัพย์นะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะไม่ค่อยมีขายสำหรับคนที่อายุเกิน70ปี
อืม
นะครับแล้วเปลี่ยนไปส่งเสริมเรื่องของการประกันชีวิตแทนอันนี้ผู้สูงอายุบางท่านที่เข้ามาร่วมอย่างเงี้ยครับเขาก็บอกว่าที่จริงๆเขาสามารถที่จะออมนะครับหรือเขามีรายได้เล็กๆน้อยๆเขาสามารถที่จะออมต่อไปได้แบบนี้มันเหมือนไปจำกัดเขานะครับอันนี้คือประเด็นเรื่องข้อจำกัดนะครับอีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือนอกจากในมุมของตัวผลิตภัณฑ์เองนะครับที่มีข้อจำกัดเหล่านี้แล้วเนี่ย คนที่ออมนะครับ บางกลุ่มอันนี้ก็จะลิงก์ไปกับงานที่โครงการเราทำคือบางทีเขาไม่เห็นภาพว่าเอ๊ะเราจะออมไปเพื่ออะไรใช่ไหมครับ ทุกท่านทุกวันนี้นะครับเราอาจจะ สำรวจดูก็ได้ครับว่าทุกวันนี้เราออมไปเพียงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องออมหรือเปล่าแต่ถ้าผมโยนคำถามกลับไปให้ทุกท่านว่าทุกท่านรู้ไหมว่าทุกวันนี้ท่านออมไปแล้วเนี่ยตอนนี้ท่านมีเงินกี่บาทจากทุกบัญชีทุกอย่างที่ท่านออมที่ท่านลงทุนเนี่ยมันอาจจะตอบยากนะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยบางท่านนะครับใช้เรื่องนี้แหละเป็นเหตุผลว่าไม่เห็นแรงจูงใจที่จะออมนี่คืออีกหนึ่งปัญหานะครับที่สำหรับเรื่องของการเห็นแรงจูงใจ
ค่ะ
ส่วนประเด็นสุดท้ายนะครับคือเรื่องของการใส่ความเชื่อมั่นนะครับตรงนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปว่า ใจจริงแล้วเนี่ยนะครับเวลาที่นักวิจัยนะครับพยายามที่จะพูดเรื่องนี้เราไม่ได้มองแค่ว่าคนไทยมีเงินออมในบัญชีแล้วจบนะครับแต่เรามองว่าทำอย่างไรที่เขาจะสามารถเอาเงินตรงนี้ขยายไปให้มันเพิ่มผลตอบแทนให้มันพอกพูนได้นะครับมันมีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากจากฝั่งตลาดทุนนะครับเขาบอกว่าคนไทยเนี่ยไม่ได้มองว่าการออมต้องมาคู่กับการลงทุนนะครับ คือหมายความว่าอย่างไรนะครับ
ค่ะ
หมายความว่าเวลาเราพูดว่าเราออมนะครับคนมักจะมองว่าเป็นอะไรที่มันไม่เสี่ยงถูกไหมครับถ้านึกตัวอย่างง่ายๆก็อย่างเช่นไปออมในบัญชีธนาคารแล้วก็ทิ้งเงินไว้ปล่อยให้เงินมันนอนนะครับ
อืม
แต่ สิ่งที่ มันจะเป็นประโยชน์มากกว่านะครับคือทำอย่างไรที่จะทำให้เงินเนี่ยมันทำงานนะครับก็คือต้องไปลงทุน
อืม ค่ะ
ก็ ฝั่งตลาดทุนเนี่ยเขาก็มองว่าทำอย่างไรที่คนไทยจะมองว่า2เรื่องนี้มันไปด้วยกันได้แล้วปัญหาหนึ่งที่กลับมาที่ภาคประชาชนนะครับลองโยนคำถามนี้เข้าไปนะครับ
อืม
สิ่งที่เขาสะท้อนคือเขาขาดความเชื่อมั่นในการลงทุนนะครับเขามักจะเห็นข่าวอะครับเรื่องของการฉ้อโกงต่างๆล่าสุดก็มีกรณีอย่างหุ้นสตาร์คอย่างเงี้ยครับที่มีเรื่องของการตกแต่งบัญชีราคาหุ้นตกอย่างเงี้ยครับเขาก็จะบอกว่าเขาไม่อยากลงทุนเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่า รู้สึกตามไม่เท่าทันไม่รู้ว่าตัวเองจะ ตกเป็นเหยื่อเมื่อไหร่อะไรแบบนี้นะครับซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นปัญหาว่า ทั้ง4ขั้นตอนเนี้ยนะครับที่เป็นปัญหาแล้วมองว่า ในแต่ละภาคส่วนก็ มีข้อเสนอต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
ค่ะค่ะทีนี้โอ้น่าสนใจนะคะว่าข้อเสนอในแต่ละขั้นตอน4ขั้นตอนนี่เป็นยังไงบ้างคะอยากฟังของแต่ละภาคส่วนเหมือนกันว่าเขาคิดยังไง
ได้ครับก็ผมขออนุญาตไปเหมือนเดิมนะครับทีละขั้นตอนเลยเรื่องของการมีให้ออมได้นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับมี2ประเด็นประเด็นแรกเรื่องค่าใช้จ่ายครับก็อันนี้ผมก็ไปฟังภาคประชาชนมาแล้วผมคิดว่าน่าสนใจคือเรื่องของการทำบัญชีครัวเรือนเหมือน back to basic อะครับเราพูดกันเรื่องของการส่งเสริมความรู้อะไรต่างๆแต่ว่าสำหรับคนที่เขายังขาดเรื่องศักยภาพในการออมเนี่ยบางทีเราต้องกลับไปเรื่องง่ายๆนะครับให้เขาทำบัญชีครัวเรือนเขาเห็นรายรับรายจ่ายนะครับเขาก็จะสามารถที่จะบริหารจัดการ
ค่ะ
รายได้ของเขาได้ดีขึ้นนะครับอีกเรื่องนึงที่น่าสนใจมากแล้วผมคิดว่า สะท้อนได้เป็นอย่างดีนะครับคือเรื่องของนโยบายภาครัฐนะครับที่ก็มีการสะท้อนมาเหมือนกันว่าทุกวันนี้นะครับการทำนโยบายต่างๆเนี้ยบางทีมันอาจจะไปส่งเสริมเรื่องของการใช้จ่ายแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้สร้างระบบนิเวศนะครับหรือว่าความรู้สึกให้คนเนี่ยอยากออกมากขึ้นอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นการบ้านนะครับที่
อืม
ส่งไปถึงภาครัฐเหมือนกันนะครับในการเรื่องของการออกนโยบาย ขณะที่เรื่องของปัญหา
อืม
หนี้ครัวเรือนนะครับ ก็มีการสะท้อนออกมานะครับว่าอาจจะต้องมีการหาแนวทางนะครับในการ จำกัดนะครับเรื่องของผลิตภัณฑ์เงินกู้นะครับเพราะว่าอย่างที่ผมเพิ่งบอกไปนะครับว่าทุกวันนี้มันกู้ง่ายมากโฆษณาเต็มไปหมดใช่ไหมครับทำอย่างไรที่เราจะอาจจะไม่ได้ต้องไปลดเขานะครับแต่มีการพิจารณาว่า เรื่องของการออกโฆษณาหรืออะไรต่างๆแบบนี้นะครับให้มันมีความเหมาะสมนะครับอาจจะช่วยเรื่องของตัวผู้บริโภคผู้กู้ได้ดีขึ้นนะครับไม่ ไปกู้เยอะเกินตัวอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ต่อให้เป็นผู้ที่กู้แล้วอะครับตรงนี้เราก็มีการพูดกันถึงเรื่องของการกู้ยืมอย่างรับผิดชอบเพราะว่า ปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้เงินกู้มันเป็นปัญหาเนี่ยคือเรื่องของการค้ำประกันนะครับ แล้วการค้ำประกันเนี่ยมันเกิดจากว่าคนที่ไปกู้เนี่ยนะครับอาจจะมีการเบี้ยวหรืออะไรต่างๆทำให้ภาระมาตกที่อยู่ที่ผู้กู้ ผู้ค้ำประกันนะครับซึ่งตรงเนี้ย ก็มีการสะท้อนในวงเสวนาว่าเรื่องของการกู้ยืมนะครับต้องมีความรับผิดชอบถ้าเป็นคนใกล้ชิดเป็นเพื่อนนะครับบางทีอาจจะต้องมาจับเข่าคุยกันว่า เรื่องนี้อย่าให้มันเป็นภาระฉันนะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับก็ต้องมีการลดการสร้างภาระซึ่งกันและกันซึ่งเรื่องแบบนี้มันทำได้นะครับตั้งแต่ระดับเพื่อนระดับครอบครัวเลยนะครับรวมไปถึงนะครับอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือ การเป็นหนี้ในแต่ละครั้งนะครับบางส่วนเนี่ยมันเกิดขึ้นจากว่าเขามีความจำเป็นเขามีรายจ่ายฉุกเฉินต่างๆที่เขาต้องใช้นะครับเจ็บป่วยกะทันหันอะไรแบบนี้นะครับอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจคือการสร้างนะครับโครงข่ายรองรับทางสังคมนะครับหรือว่า social safety net นะครับคือการสร้างลักษณะพูดง่ายๆคือเหมือนสวัสดิการนะครับที่ทำอย่างไรที่เราอาจจะมี soft loan นะครับหรือว่าเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะครับที่ สามารถที่จะช่วยเวลาที่เขาเนี่ยเกิดปัญหาภาระฉุกเฉินแบบนี้ได้ไม่ให้เขาต้องไปเป็นภาระกับเรื่องของ เงินกู้ดอกเบี้ยสูงๆอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสนอที่สะท้อนมาในเรื่องของการให้เขาสามารถที่จะพอออมได้เนี่ยนะครับ
อืม
ทีนี้ มาสู่เรื่องการออมเป็นนะครับการออมเป็นเนี่ยที่ผ่านมานะครับเราอาจจะเคยได้ยินว่าทางแบงก์ชาติเนี่ยก็จะมีการส่ง เป็นลักษณะของเจ้าหน้าที่นะครับไปให้ความรู้แล้วก็มีเรื่องของแนวนโยบายอันนี้ผมไปฟังมาแล้วผมรู้สึกว่าน่าสนใจมากคือเขาทางแบงก์ชาติเนี่ยนะครับเขามีแนวทางนะครับในการที่จะส่งเสริมเรื่องของความรู้ทางการเงินเนี่ยตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับ
อืม
คือเขาก็จะวางแนวทางว่า ในระดับโรงเรียนนะครับหรือว่าระดับที่สูงขึ้นเนี่ยควรที่จะมีเหมือน KPI นะครับKey Performance Indicator ว่า ระดับความรู้ทางการเงินแบบไหนคือระดับที่เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัยต่างๆซึ่งตรงนี้นะครับสิ่งที่มองว่ายังเป็นปัญหาอุปสรรคอยู่คือเรื่องของความร่วมมือนะครับ วันนั้นเนี่ยวงเสวนาก็มีการพูดคุยกันว่าทำอย่างไรที่เราจะสามารถที่จะ มีความร่วมมือมากขึ้นนะครับแบงก์ชาติทำคนเดียวไม่ไหวนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยมันต้องไปร่วมมือกับเรื่องของการศึกษาอะไรต่างๆนะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับเขาก็จะมีการพูดกันว่า ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยอาจจะต้องมีเรื่องของ หน่วยงานเจ้าภาพนะครับที่ ทุกวันนี้นะครับเรื่องของการ ส่งเสริมนะครับความรู้ทางการเงินส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของแบงก์ชาตินะครับอาจจะหาเจ้าภาพอื่นไหมมาช่วยนะครับเช่นเราเคยได้ยินนะครับสสสนะแต่ว่าสสสเนี่ยเขาทำเรื่องสุขภาวะเรื่องของทางกายใช่ไหมครับอันนี้เป็นเรื่องสุขภาวะทางการเงินเนี่ยทำอย่างไรที่
อืม
ลักษณะคล้ายๆกันหรือเปล่านะครับอันนี้น่าสนใจมากนะครับหรือบางคนบอกว่า ในเมื่อนะครับการออมมันเป็นเรื่องของประชาชนทำไมเราไม่ลองขยายขอบเขตไปหาประชาชนไปหาอปทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับไปหาสหกรณ์ที่มีความใกล้ชิดดูนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับคือนอกจากความรู้แล้วเนี่ยผมมองว่า ต่อให้คนไทยมีความรู้เรื่องการเงินดีมากนะครับแต่ตราบใดก็ตามที่การออมยังเป็นเรื่องยากครับลองคิดดูนะครับ เราจะคำนวณอะไร ทำเรื่องออมให้ง่ายนะครับ สื่อสารนะครับทำความเข้าใจกับประชาชนเรื่องออมเนี่ยทำให้ง่ายทำให้มันไม่น่าเบื่อนะครับ
ค่ะ
รวมไปถึงว่าเวลาเราบอกนะครับประชาชนว่า ต้องออมออมมีประโยชน์ประชาชนเขาบอกเลยนะครับว่า เขารู้อยู่แล้วว่าออมมันมีประโยชน์แต่คำถามที่เขาโยนไปดังๆเลยคือ
อืม
แล้วออมยังไงล่ะนะครับคือเขาต้องการอะไรที่มันเป็นเหมือนแพ็กเกจนะครับที่มันสำเร็จรูปพอสมควรที่จะบอกได้ว่า เส้นทางหรือรูปแบบการออมของเขาเนี่ยที่เหมาะสมเนี่ยควรเป็นอย่างไรเขาอายุเท่านี้เขาควรออมอย่างไรเนี่ยเขาต้องการเหมือนคนมาไกด์แนวทางอะไรแบบนี้ครับให้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นตรงนี้คือเป็นส่วนที่จะทำให้เขามีความรู้และออมเป็นกับอีกส่วนหนึ่งนะครับคือเรื่องของการเข้าถึงนะครับ อย่างที่ผมเรียนไปว่าแรงงานนอกระบบเข้าไม่ค่อยถึงเนี่ยนะครับบางทีแล้วมันเป็นที่เรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับทุกวันนี้ หลายท่านอาจจะคุ้นชินกับคำว่าออมเพื่อเกษียณแต่เราลองถามคำถามนี้นะครับกับ คนที่เขาทำงานในแพลตฟอร์มต่างๆนะครับขี่รถเป็นไรเดอร์อะไรต่างๆเนี้ยเขาถามว่าอะไรคือเกษียณเกษียณเมื่อไหร่นะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าคนกลุ่มนี้เขา ไม่ได้มีวันเกษียณที่แน่นอนนะครับบางทีเราอาจจะต้องเปลี่ยนคำไหมบอกว่า ออมเพื่อการแก่ดีมีออมแก่ดีมีสุขคือเขาก็จะเห็นภาพมากขึ้นว่าเอ๊ะทำไมต้องออมนะครับหรือว่า ผลิตภัณฑ์ที่มันออมง่ายๆครับเช่นตอนนี้ตลาดทุนมีโครงการที่ชื่อว่าออมเบอร์5นะครับ โครงการนี้ส่งเสริมให้สามารถที่จะออมได้ด้วยเงินทุนน้อยๆ ครั้งละประมาณ500บาทก็สามารถที่จะลงทุนใน ตลาดทุนได้นะครับแล้วเขาก็จะ สามารถที่จะ ออมน้อยแต่ออมสม่ำเสมอแล้วมีการกระจายในแต่ละช่วงเวลาเช่นทุกเดือนทุกปีอะไรแบบนี้นะครับก็จะ มี โครงการลักษณะนี้อยู่ซึ่งผมมองว่าถ้าเราสามารถส่งเสริมผลิตภัณฑ์การออมที่มันง่ายๆนะครับหรือแม้แต่การออมที่ผ่านการใช้จ่ายที่ผมเคยนำเสนอไปว่าใช้จ่ายทีออมทีอะไรแบบนี้นะครับมันน่าจะสามารถตอบโจทย์คนที่เขาต้องการความ flexible เหล่านี้ได้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือ step ที่2นะครับ step ที่3เรื่องของแรงจูงใจนะครับอันนี้ก็มีข้อเสนอนะครับอย่างที่บอกถ้ามีข้อจำกัดเรื่องของสิทธิประโยชน์เขาก็บอกว่าอยากให้ทลายข้อจำกัดแต่ว่าเข้าใจแหละนะครับในเรื่องของการ implement ต่างๆเนี่ยมันต้องไปพิจารณากันถึงความเหมาะสมนะครับแต่ว่าถ้าทำได้นะครับเขาก็สะท้อนว่ามันสามารถที่จะช่วยให้เขาสามารถออมได้เยอะขึ้นนะครับจูงใจได้ดีขึ้น หรือ กรณีที่ผมบอกว่าคนออมผู้ออมไม่เห็นภาพว่าทำไมต้องออมนะครับอันนี้มาจากโครงการศึกษาเราเลยว่าเวลาที่เขาไม่เห็นภาพส่วนใหญ่มันเป็นเรื่องของคำว่าอคติเชิงพฤติกรรมใช่ไหมครับผมเคยนำเสนอไปว่ามันเป็นไปได้2รูปแบบ1คือ
อืม
เป็นการออมภาคสมัครใจอันนี้ก็คือจะเหมาะสมกับคนที่เขาอาจจะอคติบังตาไม่เยอะนะครับมีความพร้อมที่จะออมอยู่พอสมควรตรงนี้นะครับไปแค่ไปสะกิดเขาให้ข้อมูลเขาเล็กๆน้อยๆเขาก็จะสามารถออมได้แต่กับบางคนนะครับประชาชนก็บอกเหมือนกันว่าถ้าสมมุติว่านะครับเราไปสะกิดเขาเนี่ยบางทีเขาก็ยังไม่เห็นภาพหรอกครับบังคับเขาไปเลยนะครับบังคับออมบังคับเข้าร่วมโครงการอย่างถ้าเป็นแรงงานในระบบทุกวันนี้นะครับเรามีประกันสังคมเราหักเงินรายได้เข้ากองทุนอยู่แล้วใช่ไหมครับบางคนมีหักเข้า กองทุนสำรองเลี้ยงชีพแบบนี้ครับตรงนี้คือมันทำได้อยู่แล้วเพียงแต่ว่า โจทย์ใหญ่ที่ยังคิดว่ายังไม่ได้ตกผลึกนะครับแล้วคิดว่าน่าจะต้องมีการศึกษาต่อไปเนี่ยคือเรื่องของแรงงานนอกระบบอันนี้ยังเป็นคำถามตัวโตๆเลยว่าถ้าเราจะทำให้มันเป็นรูปธรรมจริงๆตรงนี้จะทำอย่างไรนะครับแต่เราพอเห็นคร่าวๆแล้วว่า การจะทำให้เขาเห็นภาพเนี่ยไม่เป็นภาคสมัครใจก็ต้องบังคับไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับหรือ
อืม
ผมขออนุญาตขยายความนิดนึงว่าเรื่องของการสมัครใจการบังคับเหล่านี้นะครับมันไม่ใช่แค่ว่าเขาออมเยอะออมน้อยนะครับเราอาจจะต้องคิดถึงมิติอื่นๆเช่น คิดในมิติว่าเราจะกระจายการออมในผลิตภัณฑ์ที่มันหลากหลายได้อย่างไรนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของปริมาณเงินนะครับอาจจะไปพูดถึงผลิตภัณฑ์การลงทุนบ้างหรือเปล่าแบบนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็ เล็กๆน้อยๆนะครับที่น่าสนใจที่ผมอยากฝากก็คือบางคนพูดถึงซอฟต์พาวเวอร์นะครับเวลาเราพูดกันซอฟต์พาวเวอร์อาจจะพูดเรื่องอาหารพูดถึงวัฒนธรรมเรามาสร้างค่านิยมการออมให้เกิดขึ้นได้ไหมนะครับสร้างวัฒนธรรมสร้างกลุ่มการออมเกิดขึ้นในสังคมนะครับแล้วก็มีการอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่พูดกันนะครับก็คือเรื่องของ pension dashboard ผมเคยพูดเรื่องนี้ไปทีหนึ่งว่า pension dashboard เนี่ยมันคือการเอาข้อมูลการออมของแต่ละท่านนะครับรวมไว้อยู่ในที่เดียวซึ่งตรงนี้ถ้าทำได้นะครับมันจะทำให้เกิดสำนึกต่อการออมว่าทุกวันนี้คุณออมเงินได้เท่าไหร่มีเยอะแค่ไหนแล้วเขาก็จะอยากออมเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือคำว่าเห็นแรงจูงใจ คำสุดท้ายครับใส่ความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยผม
ค่ะ
สรุปเร็วๆก็คือว่าทุกวันนี้นะครับประชาชนสะท้อนว่าหน่วยกำกับดูแลกลต.หรืออะไรแบบนี้นะครับควรจะตามให้เท่าทันครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าบทลงโทษนะครับมีอยู่แล้วกับผู้ที่กระทำความผิดนะครับในตลาดทุนแต่เรื่องของการบังคับใช้นะครับตรงนี้ประชาชนตั้งคำถามมาซึ่งคณะผู้วิจัยก็ยังต้องการคำตอบในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงเรื่องของการออมภาครัฐตรงนี้ก็ต้องสร้างความเชื่อมั่นกันนะครับว่าถ้าลงทุนหรือออมในประกันสังคมกับกอชแล้วเนี่ยจะสามารถเกิดประโยชน์ต่อตัวผู้ออมได้จริงๆนะครับส่วนสุดท้ายครับคือเวลาเราพูดว่าใส่ความเชื่อมั่นเนี่ยนะครับมันไม่ใช่แค่เชื่อมั่นเราเข้าไปอย่างเดียวนะครับแต่ต้องให้ความรู้กับประชาชนด้วยนะครับมีข้อมูลจากฝั่งตลาดทุนเขาบอกว่าทุกวันนี้ คนไทยเนี่ยไม่ได้เข้าถึงการลงทุนในพันธบัตรน้อยนะครับประมาณสัก 39% ของตราสารหนี้เอกชนเนี่ยถูก ถูกถือโดยผู้ลงทุนรายย่อยเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะครับไม่ได้เป็นสัดส่วนที่น้อยเลย เพียงแต่ว่าคำถามที่เราต้องตั้งคือทำอย่างไรให้คนมีความพร้อมที่จะลงทุน อันนี้ผมคิดว่าสำคัญมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใส่ตรงนี้ได้พร้อมกับความเชื่อมั่นนะครับ คนมีความรู้มีความพร้อมที่จะลงทุน ก็จะสามารถที่จะเพิ่มผลตอบแทนในการออมของเขาได้ อันนี้คือภาพใหญ่นะครับของข้อเสนอที่ได้จากการเสวนาวันนั้นครับ 4 ขั้นตอนนะครับ
โอ้โฮค่ะเห็นภาพชัดเจนนะคะแล้วก็เห็นแต่ละ step เลยว่าในแต่ละขั้นตอนที่จะทำให้คนทั่วไปเนี่ยแก่ดีมีออมนะคะแต่ละขั้นตอนเนี่ยควรจะเป็นยังไงแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มีอุปสรรคหรือว่ามีปัญหาที่ภาคส่วนต่างๆเนี่ยน่าจะเข้ามาร่วมแก้ไขหรือว่าทลายข้อจำกัดให้เราเนี่ยมีเงินออมกันเยอะๆได้ยังไงนะคะจริงๆยังมีรายละเอียดอีกเยอะเลยนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเวลาหมดแล้วค่ะเดี๋ยวคราวหน้าคงต้องชวนมาคุยกันอีกนะคะสำหรับเรื่องของการออมนี่เป็นเรื่องใหญ่ใกล้ตัวคุณผู้ฟังหลายท่านก็สนใจด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่ได้มาแชร์มุมมองจากงานวิจัยแล้วก็งานเสวนาด้วยนะคะขอบคุณคุณวราวิทย์นะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้
ครับสวัสดีครับ
ค่ะกับคุณวราวิทย์โปตรนันท์ค่ะนักวิจัยนโยบายด้านการพัฒนาอย่างทั่วถึงของ TDRI นะคะได้ฉายภาพให้เราเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าแก่ดีมีออมเนี่ยมี4ขั้นตอนนะคะก็คือต้องมีเงินให้ออมได้ออมเป็นรู้จักการออมเห็นแรงจูงใจแล้วก็ใส่ความเชื่อมั่นนะคะซึ่งแต่ละขั้นตอนนั้นก็เรียกได้ว่าคงจะต้องอาศัยหลายภาคส่วนเหมือนกันนะคะช่วยกันผลักดันทั้งภาครัฐภาควิชาการตลาดทุนภาคเอกชนกลุ่มธนาคารบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆนะคะและที่สำคัญก็คือเรานี่แหละค่ะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าการออมเนี่ยมีประโยชน์โดยเฉพาะตอนแก่เลยนะคะแก่ดีมีออมเนี่ยดังนั้นตรงนี้เนี่ยสร้างวินัยนะคะแล้วก็ลองออมเงินกันตั้งแต่วันนี้นะคะและเดี๋ยวโอกาสหน้าคงจะได้ชวนคุณวราวิทย์มาคุยกันประเด็นนี้ต่อนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะแล้วพบกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ